คนปัจจุบัน จะไปวัด จะไปทำบุญ นึกอย่างเดียว คือทาน ถ้าไม่มีกระตังก็ไม่ไปแล้ววัด แต่จริงมันไม่ใช่นะฮะ ทานมันเป็นบารมี1 ใน 10เท่านั้นเองครับ แต่การสวดมนต์เนี่ย สวดมนต์ทุกวันเนี่ย มันเป็นฐาน เป็นฐาน ฐานที่ให้รู้ ถ้ามีฐานแล้วมันจะรู้หมดแหละ บารมี10 20หรือ30มันรู้หมดแหละ เพราะมันมีฐานจิตมีฐาน เขาถึงเรียกว่ากรรมฐานนะคือการสวดมนต์ไหว้พระนี่แหละ คือทำไมมันห่าง ท่านว่า เกิดมาไม่เคยห่าง พอจะห่างมันก็อายุมากแล้ว ห่างเพราะ บางคนป่วย ห่างเพราะผิดหวังทางโลก ห่างเพราะ สารพัดเรื่องนะ ไม่ได้ดังสิ่งที่ปรารถนา ก็เลยหนีมาเข้าวัดมาบวช มาปฏิบัติธรรม เสร็จแล้วมา สวดมนต์ภาวนาเนี่ย จะให้มันสงบภายในปี2 ปีมันไม่ได้หรอก เพราะเรา บันทึกเรื่องราวทั้งโลกมาตั้งจะจำความได้ เราจะให้มาสวดมนต์ไหว้พระให้มัน นิ่งให้มันสงบได้ไวๆเนี่ยไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะยาก มันต้องใช้เวลา ท่านจึงบอกว่ายังต้องทำห้ามหยุด ทำจนตายนะท่านว่า เพราะการสวดมนต์เพราะ ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย มันเป็นทรัพย์ภายในท่านบอกเพราะฝึกที่ใจ ฝึกที่ตัวเองนะคือทรัพย์ภายใน มันไม่มีขาย ไม่มีนะฮะ ซื้อไม่ได้ด้วย ไม่มีขาย ต้องทำเอง ไรทรัพย์ภายในเนี่ย มันจะไปกับเรา ไว้ยาวเลย โน่นแหละ หลายภพหลายชาติโน่นนะไม่ใช่ชาติเดียวนะฮะ เราเรียนทางโลกเนี่ยนะเรียนโลก เรียนตั้งแต่ป.1 ยันด็อกเตอร์มาเนี่ย กว่าจะรวยได้ก็ กว่าจะคิดออกจะรวยได้ก็ หลอกคนได้คิดได้หลอกคนได้ก็รวย <laughs> โน่นปาเข้าไป 40-50 แล้ว ถ้าเรียนธรรมะเนี่ยสวดมนต์เนี่ยทำกรรมฐานเนี่ย ไม่ต้องไปเรียนอะไรโลกเนี่ย เท่ากันนะ ความรวยผิดกันเยอะเลย รวยหลายภพชาติข้างหน้าโน่น เรียนทั้งโลกรวยชาติเดียวนะฮะตายแล้วก็เอาไปไม่ได้แล้ว เอาอะไรไปไม่ได้เลย ดังนั้นอยากดีมีจนยังไงใหญ่ขนาดไหนรวยขนาดไหนจนขนาดไหน เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง เอาไปได้แต่ความรู้สึกนะ ความรู้สึกคือกรรม ความรู้สึกที่ธาตุมันบีบอะมันบีบเราอะ ส่วนใหญ่ก็เจ็บนะ ออกไปก็ปวดนะ แล้วก็ออกไปแล้วก็ กลับมาเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วย พออารมณ์เดียวแล้ว ออกจากธาตุแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะฮะ เพราะนั้นยากนะฮะ พุทธศาสตร์ พุทธเจ้าทุกองค์นะ ท่านสอน ให้ฝึกในการเวียนว่ายตายเกิดนะฮะ เพราะท่านสอนการเกิดเกิดตายโดยตรง การเวียนว่ายตายเกิดโดยตรงเลยฮะ ท่านจึงสอน ไม่เกิดได้ยิ่งดี ถ้าจะไม่เกิด มันก็ต้องมีกำลังคือกำลังใจนั่นน่ะ นี่ถ้าเราฝึกกำลังใจห่างจากทางโลกบ่อยๆเนี่ย เราจะเข้าใจนะฮะพูดถึง พุทธศาสตร์ไม่ได้ซับซ้อนอะไรหรอก มันตามสภาพความเป็นจริงที่เราเห็น จริงโดยรูปก็คือตาที่เห็นนั่นแหละ จริงโดย นามธรรมก็คือความรู้สึกนั่นแหละ ความรู้สึกเราแหละ มันมาจากตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงนั่นน่ะ ธรรมะก็มาจากนั้นนะ จากที่เราฝึกเนี่ย ที่เราสวดมนต์เนี่ยในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยนะ ท่านให้เราสวดบ่อยๆไปไหนก็ให้แผ่เมตตา ใช้พรหมวิหาร ใช้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั่นแหละ เพราะเป็นกรรมฐานที่ ช่วยในการสร้างบารมี ช่วยในการสร้างกำลังนะฮะ คนมีเมตตาเนี่ยเวลากระทบ ทางรูปรสกลิ่นเสียงนะฮะ ไม่สะเทือนนะฮะ ต้องมีคนอารมณ์เมตตาบ่อยๆ ดังนั้นคนจะมีเมตตาบ่อยๆคนก็ต้อง แผ่บ่อยๆไปไหนก็แผ่ เห็นมนุษย์เห็นสัตว์เห็นอะไรก็แผ่ สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญนะอย่างหลวงพ่อท่านว่านะ อย่าไปเอาในสิ่งที่มีพิษเข้ามาท่านว่า ท่านสอนไว้ว่าเองจะไปว่าใคร ห้าม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอย่าไปยุ่งกับใคร ยุ่งกับตัวเองนะท่านว่า เวลาเราว่าคนอื่นเนี่ย คนอื่นเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก เรานะมีปัญหาเพราะเราไปว่าเขา <laughs> ท่านหลวงพ่อท่านว่า ท่านจึงบอกไม่ให้ว่าใครมันจะดีมันจะเลวยังไงจะไปว่ามัน มันเรื่องของมันมาอย่าไปว่ามันมา พอยังว่า ก็อยู่ที่ตัวเองนะไม่อยู่ที่ใครหรอก ถ้าเองว่าบ่อยๆเองก็สะสมอ่ะเกิดความเคยชิน นั่นนะเรียกว่า นานๆเข้า ท่านบอก มันจะคันปากมันจะคัน <laughs> ไม่ว่าแล้วนอนไม่หลับประมาณนั้นอ่ะ มันไม่ใช่ฝึกง่ายๆนะเนี่ยมันต้องชินนะฮะมันถึงจะ คำว่าชินเนี่ย ไม่ต้องไปบังคับมันมันทำเอง เหมือนผัวเมียบางคนเนี่ย ผัวขี้บ่นหรือเมียขี้บ่นเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะฝึกได้ปีสองปีแล้ว ไม่ใช่วันสองวันไม่ใช่นะ มันต้องค่อยๆบ่นไปเรื่อยๆมันถึงเกิดความเคยชิน ทีความเคยชินนั้นเนี่ย ไม่ต้องบอกเองอะมันบ่นเอง ทำดีมันก็บ่นทำไม่ดีมันก็บ่นนั่นแหละ นั่นแหละคือความเคยชิน ทีนี้เราต้องการความเคยชินในเรื่องของธรรมะเนี่ย เราต้องทำความเคยชินกับบทสวดมนต์นี่แหละ สวดบ่อยๆใช้อริยบทที่เรามีอยู่นะยืนเดินนั่งนอนนะกินข้าวอาบน้ำ ก่อนนอน นอนให้หลับสวดให้หลับ พอสะดุ้งตื่นมันสวดเอง ไม่ต้องบอกมันหรอก แสดงว่าตอนหลับนั่น มันสวด พอสะดุ้งตื่นมันสวด แต่ไม่ใช่มันสวดตามวรรคที่เราสวดนะปล่อยมันจะขึ้นวรรคไหนก็ปล่อยแสดงว่ามันสวดมนต์นะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยจำความได้มาเนี่ย ไม่มีใครรู้ว่าหลับเมื่อไหร่หรอกไม่มี เคยเมื่อก่อนเนี่ย เคยจ่อมันตอนจะนอนนะจ่อมันนะ ยังจับไม่ได้ว่าหลับเมื่อไหร่เลย แต่ถ้าสวดมนต์เนี่ยเริ่มรู้แล้ว เริ่มแล้วฮะ วันไหนสวดแล้วหลับ สะดุ้งตื่นแล้วสวดต่อ นั่นแสดงว่าสวดมนต์อยู่นะหลับสวดอยู่ ถ้าวันไหนสวดอยู่แล้วยังฝันร้ายเนี่ย แสดงว่าจิตสุดท้าย ที่มันจะหลับ ไอ้ที่ตัวเองบันทึกไว้นะคือกรรมนั่นแหละ มันออกมา จากอดีตนั่นแหละ มันออกมาก็ดีแล้วนะ ฝันร้ายก็ให้มันฝันไป ชดใช้ สิ่งที่ไม่ดีในความฝัน โน้นนะจนกว่ามันจะ ไม่ฝันร้ายโน่นนะแสดงว่าไม่มีแล้ว ถ้าวันไหนสวดอยู่ ก็ฝันไปทำบุญ นั่นคือจิตอยู่กับบุญนะฮะอยู่กับบทสวด